เช้านี้พามาเลาะชมสวนหน่อยก่อนครับผม นี่ครับ มะเขือปลูกไว้นะครับ ปลูกใส่กระถางหน่อยๆนะครับพี่น้อง ก็เป็นหมากอยู่ครับ เป็นหมากนี่ครับ มะเขือม่วงก็มี ปลูกไว้หลายอยู่นะครับผม หลายต้นอยู่นี่ อันนี้เป็นมะเขือเปราะครับ กำลังเป็นหมากครับ กำลังเป็นหมากอยู่เลย นี่ ปลูกไว้ อ้าว ใบนี่คือขาดเนาะ ถืกหยังลมตีวะ นะครับ มันก็เป็นหมากของมันอยู่ครับ เป็นดอกเป็นหมาก พริกก็กำลังปลูกครับ ผักพงผักแพวนะครับ กรีนโอ๊กก็มีด้วยครับ มะละกอก็สองต้นขึ้นเอง ต้นหอมเราก็ปลูกไว้ครับผม ปลูกไว้ในสวนหน่อยๆ หัวเฮือนนี่แหละ นี่ครับ ผักกรีนโอ๊กกำลังงามครับผม บักหุ่งก็รู้สึกสิออกดอกแล้วครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆกัน นี่ครับ ออกดอกแล้วครับ ออกดอกแล้ว เดี๋ยวก็สิเป็นหมาก มีสองพันธุ์เนาะ พันธุ์นี่ก็สีม่วง นี่ครับ อยู่หลังบ้านนี่แหละครับผม มักปลูกมักฝังไว้พอได้กิน ครับ มะพร้าวก็กำลังงามครับ กำลังใหญ่ มะพร้าวกำลังใหญ่เลยทีเดียว หอมปลูกใส่กระถางเอาครับ ย่างกะสั่นนะ จักหน่อยนะ หลายเติบนะ เป็นหอมแดงหัวใหญ่ๆนะครับพี่น้อง ก็ได้ใบมันอยู่เด้ ได้ใบมัน เตรียมไว้ใส่ลาบใส่หยังเนาะ นะครับ นี่บ่แน่ใจนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นอะโวคาโดบ่หรือจั่งใด แฟนผมปลูกไว้ครับ กำลังขึ้น บ่แน่ใจนะครับ ส่วนมะเขือนี่ก็ได้กินแล้วชุดหนึ่งนะครับ ชุดที่สองกำลังออกครับ อันนี้เป็นมะเขือม่วง เขือยาวเนาะ แล้วก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังมันคักหลายครับ เอาเป็นธรรมชาตินะ บ่ได้พ่นยาพ่นหยังนะครับ มะพร้าวนี่ก็ปลูกมา 3 ปีแล้วครับ น่าสิได้รุ่นแล้ว มีกินแล้วตอนนี้ 3 ปีแล้ว ก็อย่าลืมนำอันนี้ครับ สมุนไพรเนี่ย มีไว้ประดับบ้านเนี่ย อย่าขาดนะครับ หางว่านจระเข้ครับ เอาไว้ใส่แผลผุพอง น้ำร้อนลวกต่างๆ ได้ครับ ได้ นี่ ผักพงผักแพวนะครับ ได้ผักแพวมาแล้วก็บ่ได้น่องงัวจักเทื่อ <laughs> นะครับ บ่พอได้ซั่ว ได้แต่ใส่ซั่วไก่เนาะ ก็พอได้อยู่ใส่ซั่วไก่นะครับ ผักแป้นกินกับผัดไทยนะครับ ได้ ข่าย่านตุยเย่อยู่ข่าผม ก็ปลูกไว้นะครับ ด้านหลังก็เป็นเศรษฐกิจพอเพียง อ้อมบ้านนะครับผม ปลูกไว้ว่างๆ รดน้ำ ไม้ยืนต้นก็ปลูกนะครับ เอาไว้เป็นฮ่ม อีกจัก 5-6 ปีก็สิเป็นต้นไม้ใหญ่ขึ้นเป็นฮ่ม ให้เราผูกเปนอนเย็นสบายได้ครับ เพราะว่าบ้านอยู่นอกบ้านคนอื่นเขา บ่มีอาณาเขตไผนะครับ มีบ้านน้องพร้อมแค่นี้ สองหลังแค่นี้แหละนะครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งมะละกอบักหุ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ มือก็บังแต่กล้อง ลืมมาได้โทรศัพท์ใหม่ กล้องอยู่ทางนี้ นี่ครับไอ้น้อง บักหุ่งผม นี่ครับ ดกขนาดนี้ครับพี่น้อง เป็นทุกง่าเอาโลดนะ เกิดเองนะครับนี่ เกิดเอง กินเม็ดมันแล้วก็หว่านลงมันก็เกิดเอง มันก็แข็งแรงนะ มันเกิดเองเนาะ นะครับ แข็งแรงมากๆ ก็ได้หมากนะครับ ได้ตำแล้วก็โอเคนะครับ กรอบดี ส่วนกลุ่มนี้ก็เป็นไม้ประดับนะครับ ไม้ทะเลทรายนะครับ แฟนเพิ่นปลูกไว้ครับ เพิ่นรักษาง่ายพวกนี้นะครับ อันนี้เศรษฐีบ่ เศรษฐีหยังสักอย่างเขาเอิ้นต้นไม้ หรือโชคหยังสักอย่าง เก้าชั้นบ่ ยังบ่จักชื่อมันนะครับ แต่พวกนี้เป็นตะบองเพชรนะครับ ตระกูลตะบองเพชรนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาต้นละ 400-500 600 พุ้นเด้นี่ สวยดีอยู่ครับ ไม้อยู่ข้างๆ สวนผักนั่นแหละครับผม บักหุ่งเขาก็ได้การอยู่ ตัดใบออกนะครับ ถ้าแม่เราว่า ถ้าตัดใบออกแล้วมันสิเฮ็ดให้มันบ่ต้องไปเลี้ยงใบหลาย มันสิได้หมากงามหมากดกว่าซั่น ก็เลยเชื่อเพิ่นผู้เฒ่าว่า ตัดออกนะ นี่ครับผม หน่วยใหญ่ดีนะครับพี่น้อง แน่นนะครับ เนื้อแน่นนะครับ รอจักหน่อยคงจะได้กินสุกนะ ดกอีหลีนะครับ เป็นทุกง่าพุ้นนะ นี่ก็เป็นแทรกขึ้นแทรกขึ้นขึ้นมา เป็นเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ยังบ่มีทีท่าว่าสิถดถอยเลยเด้นี่ แบบนี้ก็สบายเลยครับ มีบักหุ่งกินตลอดกาลเลย บักหุ่งกินตลอดกาลเลย หน่วยนี้ก็ใหญ่ครับ เดี๋ยวก็คงมีบักหุ่งสุกกินเนาะ ตำแฮงแซ่บเลยครับพวกนี้ ตำแล้วกรอบๆ เลย อร่อยแซ่บนัวเลยครับพี่น้อง ปลูกไว้ครับ ดีกว่าบ่ปลูกพี่น้อง หดแค่น้ำ นานๆใส่ปุ๋ยทีหนึ่ง ก็ใส่ลงไปครับ ให้แร่ธาตุเพิ่นพอ เพิ่นมักอันลูกรังดิน ลูกรังดินแห่เทใหม่ เทใหม่ๆนี่ปลูกขึ้นดีบักหุ่ง หว่านเม็ดมันไปซื่อนี่แหล้วครับ บ่ได้กล้า บ่ได้เพาะเลย ขึ้นเองมันก็ใหญ่ครับพี่น้อง นะครับ กุหลาบก็ปลูกครับ ปลูกไว้เบิด มีหยังก็ปลูกไป ออกดอกคือกันครับ ดอกกุหลาบไป ชุดที่สองแล้วครับ นี่ชุดแรกคนล่นไปแล้วนะครับ นะครับ สนฉัตร สนฉัตร อันนี้สนฉัตร ซื้อมาสองต้น ใบหนาดีงามขนาดครับ หน้าหนาวเนาะ น่าจะเป็นพืชทางหนาวหนาว ฮอดหน้านี้มาแล้วขึ้นดีขนาดครับพี่น้อง ซื้อมาครับ ดาวลงดาวเรืองผมก็ปลูกนะครับ ก็ได้ไหว้พระไหว้เจ้า ก็ได้ไหว้พระไหว้เจ้า สบายไป บ่ต้องซื้อครับ ขึ้นหิ้งพระได้ ไปวัดได้นะครับผม ก็ได้ นี่ครับ สนฉัตรผมนี่ใบหนาตึ๊บเลยพี่น้อง เป็นไม้ประดับนะครับ ทรงต้นสวยใบงาม ถ้าหนาถ้าเราเลี้ยงมันดีๆ ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังมากมายครับ ใส่ขี้งัวเอาเฟืองถมฮากมันซื่อเด้ รดน้ำดีๆครับ มันก็ใหญ่ของมันเองนะครับ เพราะมันเหมาะกับสภาพภูมิอากาศแบบนี้ หน้าหนาวแบบนี้ ก็ได้การอยู่ สำหรับสนฉัตร สนฉัตรของเรา ตะคงตะไคร้พวกนี้ก็ปลูกไว้นะครับ เป็นสมุนไพรใส่อาหารเครื่องเทศต่างๆนะครับ สนฉัตรอีกต้นหนึ่งก็นี่ ซื้อมาพร้อมกันคู่หนึ่ง ซื้อมาพร้อมกันคู่หนึ่งนะครับ ยอดเพิ่น โอ้ คักขนาด แตกกิ่งก้านสาขาออกเป็นพุ่ม เอาละครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบด้วยความสวยงามของฉัตรนะครับ สนฉัตร ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ